ก็เสร็จเรียบร้อยนะลูกค้าส่งมาขึ้นนะครับ แล้วก็ให้ยืมรีวิว ไม้หนึ่งนะครับ ก็ขึ้นเป็น เอ็น เจ พี ทั้งสองตัวเลย ตัวหนึ่งยี่สิบเจ็ด ปอนด์ ตัวหนึ่งยี่สิบเก้า ปอนด์ แต่ตัวนี้น่าจะ ยี่สิบเจ็ด ปอนด์ เป็น เอ็น X Bolt หกสิบห้า Setting นะครับ ก็ อ่าเสียงจะประมาณนี้ หนึ่งไม้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขา ให้ยืม test แล้วก็รีวิวด้วยนะครับ Setting ได้เต็มที่น่าจะดึงประสิทธิภาพออกมาสูงสุดได้ประมาณนี้ก็คือขอให้เป็น เอ็น ตัวแบบ กระด้างกระด้าง แล้วก็ เส้นอย่าเกิน ศูนย์จุดหกหก นะครับ เราขึ้นให้ตึงๆหน่อยนะ เอ็น กระด้างบวกขึ้นตึงๆ อันนี้ขึ้นไปก็ คุยปลอมกับเขาอยู่ประมาณพักใหญ่เหมือนกันให้ขึ้นอยู่สัก สามสิบ ปอนด์ตอนแรกที่ขอร้องนะ แต่เขาบอกขอ ยี่สิบเก้า แล้วกันนะครับ เพราะตัวนี้มันรับสูงสุดที่เขารับประกันอยู่ที่ สามสิบ ปอนด์นะครับ ก็เป็น หกหก Ultimax เจ พี แล้วก็ ยี่สิบเก้า ปอนด์ ใสๆ